สวัสดีเพื่อนๆ คุณผู้ชมวัยรุ่นคุโรโมะทุกคนด้วยนะครับ ผมซอบคลิปสั้นครับ และคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาขับ EK ให้มันได้ 3 วินะครับ แต่ขอบอกก่อนนะว่า EK ต้องเป็น EK บัคเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เครื่องกี่
Okay.
HP ก็ได้นะผมไม่เกี่ยงนะครับ ที่ผมจะใช้ยกตัวอย่างก็จะเป็น 1695 HP นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี 99 HP 1 HP หรือว่า 414 HP แต่ขอให้มันเป็นรอบ 1,000 อ่ะ ให้มันบั๊กอ่ะ แค่เนี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใส่นะ ก็เป็นล้อสปอร์ตนะครับ แล้วก็เบรก แล้วก็ Fast Gear Box นะครับ ใส่ไปเลย 3 ชิ้นนี้ อันนี้บังคับนะครับ ส่วนในเขาเรียกว่าท่อเทอร์โบนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับ ต่อไปเกียร์นะ อันนี้ผมจะไม่บอกนะครับว่าเป็นการจูนเกียร์นะ แต่เกียร์ผมใช้เกียร์นี้ จูนตามก็ได้ไม่จูนตามก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นช่วงล่างที่ผมใช้นะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ ลองจูนให้มันเหมือนกัน แล้วก็สำคัญเลยนะครับ ถ่วงน้ำหนัก ผมอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับ คลิปนี้ ใครทำตามนี่รับรองแรงแน่นอนนะครับ ก็เห็นไหมซี่รถหน้าเนี่ย เราถ่วงไว้ตรงซี่รถหน้านะครับ กด stop แล้วก็ดูใกล้ๆนะครับ พอคุณทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูวิธีการขับนะครับ อันนี้ผมจะสอน basic ก่อนนะ จะบอกว่าเวลาเราเล่นเกมนี้นะครับ เกียร์มันจะมีรูปแบบเกียร์แบบ auto นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะ ผมไม่ใช้นะครับ ไอแบบเกียร์กระปุกก็ไม่ใช้ ผมใช้ auto อะ auto เนี่ยมันจะมี 2 เกียร์ให้เราใช้นะครับ ก็เป็นเกียร์ D ใช่ไหมอันนี้คือเราไม่ต้องสับเกียร์นะก็เกียร์ M นะ เกียร์ M มันจะมีบวกกับลบนะครับ อันนี้คือเราเปลี่ยนเกียร์เอง แต่สูตรที่ผมกำลังจะสอนนะครับ หรือว่าการขับสเต็ปโค้งเนี่ย คุณจะต้องใส่เกียร์เอง ตอนนี้มันจะดูงงๆ แต่อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เพราะว่ามันง่ายมากเลย เราก็ปรับเกียร์แบบนี้ใช่ปะเห็นไหม คือสูตรเกียร์เนี่ยผมเซตมาให้เรียบร้อยแล้ว ที่เราต้องใช้ก็คือปรับเกียร์ให้มันได้ตามผมนะครับ เกียร์1จะเป็นการเดินหอบ แล้วเกียร์2ก็คือหยุดนะครับ ส่วนเกียร์3เนี่ยจะเป็นการทำให้รถพุ่งนะ วิธีการที่เราจะขับสเต็ปโค้งได้นะครับ อย่างแรกเลยให้ใส่เกียร์1ให้มันเดินช้าๆแบบนี้ก่อนนะครับ เดินช้าๆแบบนี้ แล้วเราก็ใส่เกียร์2ให้รถมันหยุดนะครับ เวลาเราจะทำให้มันโค้งเนี่ย ให้เราใส่เกียร์3แล้วเราก็กดเกียร์2งงไหมไม่งงนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันนี่ให้ slow ดูหรือว่ากด stop ดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนเกียร์แบบเร็วมากอะ่ะ เนี่ยหยุดปุ๊บใส่เกียร์2แล้วก็เกียร์3เนี่ยแบบนี้เลย แล้วรถมันจะโค้งเห็นปะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะ พอรถเรานิ่งใช่ไหม เป็นเกียร์2ใช่ไหมต่อไป3นะครับ แล้วก็ดึงกลับ2เนี่ยรถมันก็จะโค้งแบบนี้ อันนี้ก็เป็น basic ที่คุณจะต้องทำได้ก่อนนะครับ พอชำนาญปุ๊บใช่ไหม แข่งจริงเลย เดี๋ยวผมจะกดให้ดูไอ้สูตรเนี้ยไม่ยาก บางคนงงนะครับพี่ทำไง อันนี้ผมก็แบบละเอียดเลยนะครับ ไม่แบบมีกักอะไรเลยเนี่ย เห็นปะตบไป2แล้วก็3นะครับรถมันจะโค้งแบบนี้ พอมันโค้งเนี่ย มันก็จะไปแบบสเต็ปโค้งแบบนี้ครับ งู แล้วมันก็เข้าเส้นชัย อันนี้ถือว่า เขาเรียกว่าช่วงล่างมันดีนะครับมันเลยเข้าเส้นชัยได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไปฝึกทำใหม่ๆเนี่ยมันจะพุ่งชนแล้วก็ไม่เข้าเส้นชัยนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยบอกนะว่าให้จูนตามผมนะครับมันต้องใช้สูตรนี้ อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูใหม่ดูดีๆนะ ตบตบเนี่ยเห็นไหม รถมันก็จะโค้ง แล้วก็ขับไปนะครับเนี่ยประมาณนี้ เห็นยัง ดูเวลานะครับโอ้โห3 วิ 73พวกงงอะพวกบอกเฮ้ยมึงใช้ GG ป่าวะ GG บ้าอะไรไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าผมก็ไปเอารถบัคมาจากในเซิร์ฟเนี่ยแหละครับแล้วผมก็ใช้ step นี้นะเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ บางคนบอกแม่งใช้โปรแกรมโกงโกงบ้าอะไร คือเครื่องผมโหลดไม่ได้ครับผมก็อยากโกงเหมือนกันนะครับเห็นปะ 3.73 นะครับไม่โคตรแรงนะครับ คือถ้ามึงไม่บั๊กแบบโกงมาจริงๆนะแบบวิ่ง2วิอะไรเงี้ยไม่มีทางชนะได้เลยนะครับ อ่ะดูตบ แล้วก็ตบกลับนะครับแบบนี้ เนี่ยโคตรง่ายเลย ง่ายมากนะครับลองฝึกกันดูนะแล้วก็ไป ไม่มีอะไรเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหเป็นไงเวลาโคตรเฟี้ยว เห็นไหมเขาวิ่งกัน8วินะครับผมวิ่งกันอยู่3วินะครับแต่ไอ้เงื่อนไขการขับสูตรนี้นะคือแม่งใช้ได้แค่ด่านเดียวนะครับด่านอื่นมันใช้ไม่ได้ เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ด่าน city 1นะครับ เพราะว่าที่มันกว้างนะเห็นไหม เราก็สับเข้าไป ดูเวลาแม่งอย่างโกงอ่ะ 3.6 อย่างเงี้ยโอ้โหใครจะไปสู้ได้วะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ step การ ขับรถ EK ให้มันได้3วินะครับมันไม่ได้ยากอะไรเลยถ้าเราเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าใครฝึกได้นี่ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะลองเอาไปฝึกกันดูเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ทำรถอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้บอกหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจัดให้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย